ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ครองพื้นที่สื่อ สื่อใหญ่แห่ตีข่าวครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะครับ ถ้าใครได้มีโอกาสเปิดทีวีดูนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องได้ออกช่องทีวีไทยรัฐด้วยนะครับ และออกในรายการบันเทิงนะครับ ซึ่งมีพี่แจ็คเกอรีนดำเนินรายการนั่นเองครับทุกคน ซึ่งได้พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็บอสโจนะครับ เข้าพิธีไหว้ครูเมื่อวานนี้ที่ตำหนักปู่สมปู่สนชัยนั่นเองนะครับ ทั้งนั้นนะครับไทยรัฐบันเทิงหรือไทยรัฐทีวีเนี่ยได้เขียนหัวข้อเอาไว้บอกว่าบอสโจอุ๋งอิ๋งยกคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหว้ครูตำหนักปู่สนชัยนะครับเรียกได้ว่าบรรยากาศที่นักข่าวได้พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็มีการแบบว่าส่องเลขเด็ดอะไรด้วยนะครับทุกคนก็ลองเข้าไปติดตามดูกันเอาเองก็แล้วกันนะครับเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนไม่ใช่แค่ไทยรัฐทีวีที่นำเสนอข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเมื่อวานนี้ก็มีเพจดังนะครับสำนักงานข่าวดังอย่างคนลุกทุ่งเนี่ยก็ได้จัดอันดับนะครับให้เพลงน้องติดอันดับที่เจ็ดครับทุกคนแล้วก็โอ้โหแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยเข้าไปชื่นชมกันถล่มทลายกันเลยทีเดียว รวมทั้งนะครับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยครับที่ได้เขียนข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้แบบนี้นะครับแรงแรงสำหรับเพลงผู้บ่าวคนแรกจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่งปล่อยซิงเกิลออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันล่าสุดนะครับไต่ขึ้นอันดับหนึ่งของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กไปแล้วเรียบร้อยแถมยังได้ยอดวิวเนี่ยพุ่งปรี๊ดหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวอีกด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนแฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันแบบรัวๆเลยนะครับแล้วอิมเชื่อว่าวันนี้นะครับก็จะมีหลายๆเพจหลายๆข่าวตีข่าวอีกแน่นอนครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ช่องดังอย่างไทยรัฐทีวีเนี่ยก็ได้นำเสนอข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองกับบรรยากาศการไหว้ครูของบอสโจโยมานินแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าทั้งบอสใหญ่บอสน้อยเนี่ยโอ้โห บารมีสูงมากๆนะครับไม่ว่าจะทำอะไรหยิบจับอะไรเนี่ยแฟนคลับ เอฟ ซี ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเข้าไปแห่ดูแห่ชมสำนักงานข่าวต่างๆครับก็แห่ตีพิมพ์กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับถือว่าครองพื้นที่สื่อทั้งพ่อทั้งลูกกันเลยทีเดียวสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและบอสโจยมนินทร์นะครับ เมื่อวานนี้ถ้าใครได้มีโอกาสติดตามนะครับในช่วงที่น้องเข้าพิธีไหว้ครูนะครับก็มีพ่อพราหมณ์นะครับได้มีการเช็คดวงเนาะให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยว่า สองถึงสาม ปีนี้ดวงก็คือพุ่งแรงมากขอให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยมีหัวจิตหัวใจที่หนักแน่นนะครับแล้วก็ไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึกตัวเองออกมามากเกินไปนี่รู้จักอดกลั้นอดทนนะครับแล้วจะนำพาไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนี่คือพิธีไหว้ครูนะครับที่น้องได้เข้าพิธีไปเมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมานั่นเองครับทุกคนก็บรรยากาศแบบสดใสสดชื่นนะไม่รู้ว่าร้อนหรือเปล่านะแต่เห็นบอสโจเนี่ยเช็ดเหงื่ออยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับทั้งบอสโจแล้วก็ซอนุชเนาะอ่ะนะครับทุกคนก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทางองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นหมอลำโซเชียลมากๆไม่ว่าจะทำอะไรหรือขยับเขยื้อนอะไรนะครับตอนนี้ก็กลายเป็นกระแสไปหมดครับทุกคน รวมถึงทางด้านแอดมินด้วยเนาะต้องบอกอย่างที่อย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยเคยนำเสนอไปว่าใครที่เข้ามาเป็นแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงเตรียมรับความดังเอาไว้เลยนะครับเพราะว่า คือหมอลำโซเชียลเนาะเพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งเลยต้องต้องเตรียมคำแบบ คอมเมนต์ต่างๆต้องรับให้ได้กับคอมเมนต์ต่างๆนะครับทุกคนสำหรับแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจก็เพิ่งประกาศรับไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวกันอีกหรือเปล่าสำหรับบอสโจที่โพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับทุกคนสำหรับเมื่อวานนี้ นะขอคนลุยๆขอสาย dark นะบอสโจก็เผยเอาไว้แบบนั้นนะครับไม่ใช่แค่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะทุกคนเมื่อวานนี้คนลูกทุ่งก็มีมาแล้วก็มีทั้งลูกทุ่งรักรักไทยแล้วก็ลูกทุ่งออนไลน์อีกมีลูกทุ่งออนไลน์ด้วยนะเมื่อเมื่อวานนี้นะครับอ่าเป็นอันดับที่สองนะครับเพลงอันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นสวยขยี้ใจนะครับน้องกำลังไต่ขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ นะครับสำหรับ ในคลื่นต่างๆครับทุกคนตอนนี้คือถือว่ายอดวิวเนี่ยไหลเรื่อยๆเลยนะครับกำลังทะยานสู่หนึ่งล้านสี่แสนวิวครับทุกคนไปชมไปเชียร์กันเรื่อยๆต้องบอกว่าเพลงเพราะมากสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนนะก็ถือว่าเป็นศิลปินที่ไม่ว่าจะทำอะไรหรือว่าไม่ว่าจะออกเพลงไหนมาก็ติดหนึ่งในมาแรงทุกเพลงจริงๆนะครับ นะก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับแล้วก็ถือว่าน้องเนี่ยเป็นบุคคลที่ตอนนี้มาแรงสุดๆศิลปินรากหญ้าสู่ธิดารำเพลินดาวรุ่งจนบอสโจเนี่ยได้เผยว่าตั้งแต่ทำงานมาตั้งแต่เป็นหมอลำมาเนี่ยจะไม่เคยเจอใครแบบอุ๋งอิ๋งเลยนะครับได้มาลัยทุกคืน นะครับมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละคนแรกที่เจอตั้งแต่แบบเกิดมาสี่สิบปีเนี่ยบอสโจแบบบอกแบบนี้นะครับทุกคนเนาะเป็นหมอลำมาสามสิบกว่าปีก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละหมอลำที่ได้มาลัยทุกคืนแบบน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ อย่างที่บอกว่าแข่งบุญแข่งพายเนี่ยแข่งแข่งเรือแข่งพายเนี่ยแข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้จริงๆเนาะทุกคนก็นั่นแหละนะครับทุกคนตามที่ทุกคนเห็นเลยแล้วก็ไม่มีคำว่ามาลัยทิพย์แน่นอนแล้วก็มีหลายคนถามกันเข้ามาว่าวันที่น้องมา on tour กทมเนาะทำไมอุ๋งอิ๋งไม่ได้สัมภาษณ์สื่อใช่ไหมครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นเพราะว่าน้องอ่าออกดึกนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ถ้าสัมภาษณ์สื่อก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานแล้วก็น้องเนี่ยแต่งหน้าค่อนข้างที่จะดึกนะครับอุ๋งอิ๋งเนาะก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์กันวันนั้นก็เลยเป็นบอสโจแล้วก็มีน้องฮักแพงเนาะที่ได้สัมภาษณ์ไปวันนั้นอุ๋งอิ๋งก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์แต่อย่างใดน้องไม่ได้ดังแล้วไม่ใช่แบบดังแล้วไม่ให้สื่อสัมภาษณ์นะไม่ใช่น้องก็คือแบบแต่งหน้าดึกแล้วก็ออกดึกพี่ๆนักข่าวก็น่าจะแบบไม่ตรงเวลาอะไรแบบนี้ครับทุกคนหมายถึงว่าไม่ตรงเวลาที่จะอยู่เพราะว่าหนึ่งเลยก็อาจจะดึกไปนะครับนักข่าวก็อาจจะไม่ได้รออะไรแบบนี้นะครับทุกคนเนาะก็นั่นแหละเหตุผลก็คงจะประมาณนี้สำหรับวันที่น้องอุ๋งอิ๋งมา on tour กทมแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ เห็นไหมล่ะครับ ไม่ว่าน้องจะทำอะไรหยิบจับอะไร หรือไม่แค่ไม่ได้ออกสื่อสัมภาษณ์ช่องเดียว สองสาม ช่องเนี่ย ก็คนถามหาแล้วนะครับน้องนี่แหละหมอลำโซเชียลตัวจริง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนใครเมื่อวานนี้ใครทันบ้างสำหรับช่องไทยรัฐทีวีใครได้ดูบ้างในช่วงของบันเทิงเนาะก็จะมีพี่แจ็คกะรีนแล้วก็พิธีกรอีกสองท่านนี่แหละดำเนินรายการนะครับแล้วก็น่าจะเป็นอีกหลายๆช่องแหละที่นำเสนอข่าวนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นว่ามีช่องไหนนะครับที่นำเสนอบ้างเนาะ ตอนนี้เห็นเป็นเป็นไทยรัฐนะครับ เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยแล้วก็ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้อุ้มอิ่มมีวันนี้นะครับตอนบ่ายโมงเนี่ยอุ้มอิ่มมีจัดรายการนะครับที่คนลุกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม ไปถล่มขอเพลงกันเยอะๆนะไปให้กำลังใจอุ้มอิ่มข่าวกระแสกันเยอะๆนะครับสำหรับพรุ่งนี้มาขอเพลงผู้บ่าวคนแรกกันเยอะๆนะครับเพลงของน้องก็ขึ้นชาร์ตอันดับที่เจ็ดแล้วนะครับในในองค์กรที่อุ้มอิ่มทำงานเนาะกับคนลูกทุ่งก็ฝากทุกคนเข้าไปขอเพลงนะครับเข้าไปดันๆเชียร์เพลงน้องกันด้วยนะครับรักทุกคนครับ